รีวิวใช้จริง สวัสดีครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การหารายได้ผ่าน Affiliate ของ TikTok นะครับ จริงๆก็ไม่ได้สนใจมันมาก เพราะว่าไม่ได้ใช้เวลาในการที่จะทำ Affiliate อย่างจริงจังเนาะ มันก็เหมือนลองทำไว้ แล้วก็มารู้อีกทีคือรายได้รวมเนี่ย ก็เกือบ 40,000 แล้วเงี้ย <laughs> มันค่อนข้างจะแบบ เอ้ย โอเคนะ สำหรับคนที่ทำ Affiliate โดยไม่ต้องขายของเอง ส่งของเองอย่างเงี้ย ก็แค่เอาร้านค้าที่ร่วมแคมเปญในการที่จะมอบส่วนลดให้นายหน้าเนี่ยครับ เพิ่มใส่ตะกร้าสินค้าไว้ในหน้า TikTok ของเรา แล้วก็เวลาเราลงคลิปอะไรที่เกี่ยวข้อง หรือเป็นสินค้าตัวนั้น หรือเป็นรีวิว หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราแค่บวกตะกร้าสินค้าเพิ่มเข้าไป เวลามีคนซื้อผ่านตะกร้านั้นเราก็จะได้เงิน หน้าตาหน้าหลักมันจะเป็นอย่างนี้ ก็มีให้เลือกว่าเป็น Product Marketplace ก็คือพวกสินค้าที่เราเพิ่มไว้ Your Shop ก็คือร้านของเรา เราสามารถ manage product ได้ แล้วก็ดูยอดเงินได้ตรง earning นะครับ จริงๆก็เพิ่มไว้เยอะมาก เวลาที่เราเห็นร้านค้าไหนที่มีค่าคอมเยอะๆอย่างเงี้ย เราก็สามารถกดดู earning ตรงนี้ได้ว่ามีเงินเท่าไหร่แล้ว ที่สามารถถอนได้จริงออกมาณตอนนั้นนะ หรือเราจะดูยอดรวม เราอาจจะเลือกเป็นช่วงเวลาเป็นคัสตอมเองก็ได้ อาจจะผมเลือกตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว แล้วก็กลางปีที่แล้ว แล้วก็มาปัจจุบัน จะเห็นยอดว่าเป็น earn เนี่ย 38,000 แล้วนะครับ ยอดรวมทั้งหมดที่เราได้ค่าคอมนะครับ ไม่ใช่ค่าสินค้าทั้งหมดที่ขายได้นะ อันนี้คือค่าคอมแล้วนะ แสดงว่ามันขายจริงน่าจะแบบหลายแสนนะ pending ก็คือออเดอร์ที่สั่งแล้ว แต่ว่าก็ต้องรอให้สินค้ามันจัดส่งให้เรียบร้อยก่อน มันถึงจะไม่ pending มันถึงจะเป็นเนี่ยเป็นสินค้าที่แบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว จัดส่งเรียบร้อยแล้ว แล้วได้ค่าคอมแล้ว ส่วนอันสุดท้ายอ่านว่าอะไร ineligible นี่ก็คือสินค้าที่เหมือนมันตีกลับอะไรเงี้ย อันนั้นจะไม่ได้ค่าคอม มันก็จะไม่ได้ค่าคอม ก็มีเยอะพอสมควร มันจะมีหน้า Data ให้เราดูเนี่ยเป็นรายวันเลยว่า มันมีสินค้าที่ขายไปแล้วเนี่ยกี่ item เป็นยอดเงินเท่าไหร่ เราจะเปลี่ยนเป็นรายสัปดาห์ หรือดูยอดของเมื่อวานก็ได้ อันนี้ราย 7 วันเงี้ยว่าได้ค่าคอม 400 กว่าบาทแล้ว ดูตรงคอมมิชชั่นนะครับ GMV ก็คือค่าสินค้าที่มันยอดสินค้าที่มันขายได้ แล้วก็ item ก็คือจำนวนของ item เราสามารถดูเป็นกราฟที่เป็นเทรนด์ตรงนี้ได้ด้วยนะ ภาพที่ผมแคปหน้าจอมาตรงนี้เป็นภาพจากมือถือทั้งหมดนะครับ เราดูผ่านมือถือได้เลย ใน TikTok ของเรานั่นแหละ นี่ฮะดูเป็นกราฟว่า อันนี้เป็นปรับแค่แบบอาทิตย์เดียว มันมียอดขายเท่าไหร่ มีจำนวนสินค้าที่ขายได้แล้วกี่อัน เนี่ยก็เลื่อนดูได้ คอมมิชชั่นที่ได้รับในวันไหนได้เท่าไหร่ก็เลื่อนดูคร่าวๆได้นะครับ Commission Base คือยอดขายก่อนที่จะคำนวณเป็นค่าคอม อันนี้จำนวนการที่คนดูสินค้า แล้วก็จำนวนการคลิกสินค้า เพราะเราก็สามารถดูได้ว่าสินค้าไหนคนดูเยอะ สินค้าไหนที่คนสั่งซื้อ สินค้าไหนที่เราใส่เพิ่มตะกร้าไปแล้วแล้วคนไม่ซื้อ นะฮะหรือจะดูยอดของ Audience เราก็ได้ ก็พวกจำนวนการซื้อคนที่มาซื้อนะฮะ แล้วก็ยอด Follow อันนี้เดี๋ยวให้ดูอีกทีว่ายอด Follow เนี่ยเพจเนี้ยที่ผมลองทำขึ้นมาไม่ได้เยอะเลยนะ แล้วก็จำนวนการเห็นคอนเทนต์ นี่ครับ เพจที่ผมใช้ในการลองทำ Affiliate เนี่ย ใช้คำว่าลองทำก็ได้ทำทิ้งไว้เนี่ย 2,000 กว่าคน 2,800 นะ 2,800 สร้างรายได้ได้หลายหมื่นแล้วนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันจะต้องมีแบบคนดูเยอะหรือเอ้ยคนติดตามเยอะอะไรเงี้ย ซึ่งไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเกิดคุณเปิดร้านอยู่แล้ว แล้วคุณมีร้านที่เป็น TikTok Center อย่างเงี้ย คุณก็ไม่จำเป็นต้องมียอดวิวถึง วิธีการในการลงคลิปก็จะลงคลิปที่เป็นรีวิวสินค้าสลับกับคลิปพวกเนี้ย คือพยายามใช้เสียงหรือเอฟเฟกต์ของ TikTok เขานั่นแหละ เสียงที่กำลังฮิต เราก็กดใช้ Use Sound มาแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ของ TikTok ไป สมมุติเราลงคลิปนี้ไปแล้วเนี่ย ลงไม่ต้องคิดมากเลยนะ จริงๆลงคลิปพวกนี้ไม่ต้องคิดมาก เราไม่รู้หรอกว่าไหนจะ มันจะถูกดัน มันจะคนดูเยอะ มันเดาไม่ได้จริงๆอ่ะ คลิปใน TikTok แต่ว่าลงให้มันสม่ำเสมอแล้วกัน อย่างผมก็ลง วันละประมาณ 5-6 คลิปอย่างเงี้ยครับ เช้าสายบ่ายเย็นก็คือว่างตอนไหนก็ลง ใช้เวลาทำคลิปเนี่ย อย่างที่ผมทำให้ดูเลยเนี่ย ไม่ถึง 30 วินะ มันก็เสร็จแล้วคลิปหนึ่งนึกออกไหม แต่ว่าคลิปรีวิวสินค้าเนี่ยเราควรจะมีเตรียมไว้แล้วก็เนี่ย เพิ่มไว้ล่วงหน้าก็ได้แล้วกดลง ในการหาสินค้าเนี่ยฮะเราเข้ามาหน้าที่เป็น shop แล้วก็ search หาได้เลยว่ามีสินค้าอะไรน่าสนใจ search ไปมั่วๆก็ได้ นี่คือตัวอย่างอย่างพัดลมเนี่ยวิธีการสังเกตคือเข้าไปดูยอดที่มันเยอะยอดขายที่มันเยอะ หลัก 20,000 เนี่ยถือว่าเยอะ แล้วกดเข้าไปดูค่าคอม
ต่างๆได้เลยนะครับ พกพาง่ายนะครับ พกพาสะดวกนะครับ
ก็จะเห็นว่าเขา
ผมพกไปตามที่ต่างๆได้หมดเลยนะครับ
อันนี้คือเขาไลฟ์อยู่เอานะกดอีกทีเห็นค่าคอม
สามารถกดไปฝากนะครับผมคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องนะครับ
ว่าเนี่ย
คุณป้าคุณอาได้หมดเลยนะครับ
เขาให้เรา 11 บาทขายได้ตัวหนึ่งได้11 บาทแล้วพัดลมมันขายแค่ 99 มันคนก็จะซื้อง่ายไง
ตอนนี้นะครับ กดสั่งซื้อไปฝากลูกฝากหลานได้หมดเลยนะครับผม พัดลมพกพานะครับ ผมรุ่นนี้นะครับผมตอบโจทย์นะครับกับสภาพอากาศร้อนอย่างนี้นะครับผม
ใช่ไหมมันไม่ได้แพง มัน 10% เลยนะเยอะนะคุณทำธุรกิจอะไรได้ 10% น่ะกำไรสุทธิอ่ะก็ถือว่าแบบ
พกน้องไปนะครับ ผมเวลาร้อนก็เปิดได้เลยนะครับ
นี่คุณไม่ต้องส่งเองไม่ต้องทำอะไรเองเวลามีคนกดซื้อผ่านลิงก์นี้ก็ เรียบร้อยก็ได้ค่าคอมนี่ คือทำคลิปนึงเนี่ยในคลิปที่เราทำครั้งเดียวเนี่ย คนอาจจะมาซื้อซ้ำๆเป็นหลักร้อยครั้งเลยก็ได้ก็คูณกันไป เนี่ยหรืออันนี้แค่ให้ค่าคอมเยอะหน่อย23แต่ว่าราคาเขาก็แพงขึ้นเห็นไหม สรุปแล้วอันเมื่อกี้อาจจะให้ค่าคอมในเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่า ก็ลองเข้ามาเลือกดูได้นะ หรือเขาจะไปดู เข้าไปดูสินค้าขายดีของ TikTok ในช่วงนั้นก็ได้นะครับ แต่ต้องลองดูอ่ะไม่ต้องคิดมากอยากลองอะไรลองเลย เนี่ยยาดมคือแบบ คุณใช้อะไรอยู่ในชีวิตประจำวันนะคุณก็หยิบสมมติคุณมียาดมนี้ใช่ไหม คุณก็ถ่ายคลิปสั้นๆ10วิ15วิในหลายหลายมุมอ่ะคุณก็ได้หลายคลิปแล้ว แล้วคุณก็ใช้คลิปเนี่ยคลิปนั้นน่ะในการลงแล้วคุณก็แอดสินค้านั้นเข้าไป ซึ่งคุณจะต้องเพิ่มสินค้าเหล่านั้นเนี่ยไว้ใน TikTok Shop ก่อนเนาะ เพราะว่าเราจะได้แบบ รู้ค่าคอมอะไรเงี้ยไม่งั้นคุณกดคลิปเสร็จแล้วคุณกดจะแอดสินค้ามันจะไม่มีมาไงคุณต้องเพิ่มไว้ก่อน เนี่ยฮะก็ถือว่าเป็นคนใช้เยอะมากๆนะตอนนี้ TikTok แล้วก็เหมือนเขาพยายามที่จะ ดันร้านค้าเนี่ยให้มันขายได้มากขึ้น คนก็อาจจะหลบจาก แอปของสีส้มสีม่วงมาเยอะมากนะครับ เพราะว่ายอดการมองเห็นอะไรเงี้ยมันเยอะกว่า แล้วก็เวลาไลฟ์สดขายอะไรเงี้ยคนมันซื้อเยอะ เพราะฉะนั้นการทำนายหน้าผ่านช่องทางนี้ก็ มันก็เลยได้เยอะตามไปด้วย เผลอๆมันจะเริ่มแซง ของแอปส้มแอปม่วงแล้วอันนั้นก็ยังทำอยู่นะแนะนำว่าถ้าเกิดทำอ่ะคุณก็ทำทุกช่องทางไปนั่นแหละ ทำทิ้งไว้เลยแล้วก็เวลาอัปเดตอะไรก็อัปเดตได้ทุกช่องทาง มันจะได้เกิดรายได้หลายทางแล้วก็บางที่มันจะเปลี่ยนกฎเปลี่ยนอะไรเสมอไง โดยเฉพาะแอปส้มมาเปลี่ยนกฎ ในการให้มอบรายได้อะไรเงี้ย เปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆวิธีการอะไรเงี้ยซึ่ง เราต้องกระจายความเสี่ยงเราต้องไม่ทำที่เดียว เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ทำนะครับสำหรับคนที่ หารายได้เสริมแบบงงๆนะ แค่คุณทำไว้ ก็เนี่ยฮะมี รายได้เข้ามาจริงๆเนี่ย เกือบ 40,000 แล้วนะผมอะ คือแบบไม่ได้จริงจังกับมันนะเนี่ย ไม่ได้จริงจังเท่าที่เคยทำ Affiliate ของ แอปส้ม ด้วยซ้ำนะ คือแบบ ทำแบบไม่ต้องคิดมาก ก็ลองดูวิธีการในการทำสมัครพวกนี้คุณกดเข้าไปทำตามขั้นตอน หน้าเพจมันก็มีบอกอยู่แล้วนะ ผมไม่สอนแล้วกัน แต่ว่ามาแชร์ สิ่งที่ผมทำจริงๆแล้วมันได้จริงว่ะ เงินพวกนี้ถอนออกมาใช้หมดแล้วนะครับ <laughs> ถอนออกมาใช้หมดแล้วไม่ได้เก็บไว้ แต่ว่ามันถอนมาเรื่อยๆไงจนสุดท้ายเราก็ไม่ได้สนใจว่ายอดรวมเท่าไหร่แล้วพอมาดูยอดรวมอีกทีเฮ้ยมันเยอะว่ะ ถือว่าเยอะมาก สำหรับการที่ไม่ได้คาดหวังนะครับ ก็คือถ้าเกิดทำแบบจริงจังมากขึ้นมีเวลาใส่ใจมากขึ้น ก็น่าจะได้มากกว่านี้เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวอาจจะมา ตั้งใจทำให้มันแบบจริงจังมากขึ้น ก็ฝากไว้ด้วยครับเพจรีวิวใช้จริงมีอะไรที่ผมทำที่ผมใช้เนี่ยที่ผม ทำอยู่จริงๆและสร้างรายได้ด้วยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะมาแชร์กันไว้ในเพจรีวิวใช้จริงขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับไปด้วยนะครับครับสวัสดีครับ